สวัสดีครับผมคุณกำลังอยู่กับ BEAU Marrakkid เฮ้
กูแม่งอยู่แต่บ้านหลบแต่โควิด กูแม่งนอนอยู่บ้านหลบแต่โควิด กูแม่งอยู่ในบ้านหลบแต่โควิด กูแม่งนอนอยู่บ้านหลบแต่โควิด yeah yeah.
นะครับวันนี้ก็เป็นวันว่างๆอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมก็นึกอะไรไม่ออกนะอ่าวันนี้ก็จะมาสอน Rehum แล้วกันนะครับ Rehum ก็คือ Re-Harmonizing ก็คือการนำเพลงมาเปลี่ยนคอร์ดใหม่ เปลี่ยนเมโลดี้ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาลองกันดูว่าจะเป็นไงอ่ะคราวนี้ก็ลองมาฟังกันดูนะครับ อ้าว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 มันผิดที่ฉันยอมยกใจให้เธอไปมันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอด้วยหัวใจผิดตรงที่ไว้ใจฉันมองตัวเธอผิดไปอ่าก็อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นไอเดียนะครับเล็กๆน้อยๆที่อ่าก็บางทีเวลาเราร้องเพลงเราก็อยากจะลองร้องแบบอื่นบ้างเนาะก็เอาไว้ฝึกนะผมว่ามันเป็นประโยชน์นะครับมันทำให้เราแบบว่าคือถ้าเราลองร้องลองเอาเพลงเนี่ยมาร้องในทำนองอื่นบ้างแล้วเปลี่ยนโน้ตบ้างอะไรบ้างมันจะทำให้เราแบบว่ามีการ ad-lib อ่าเป็นการฝึก ad-lib ครับแล้วก็ฝึกคิดฝึก improvise อะไรประมาณเนี้ยครับนะก็ลองลองไปร้องกันดูนะครับผมอ้าวอ้าวอ้าวฮูอ้าวอ้าวอ้าวมันผิดที่ฉันยอมยกใจให้เธอไปมันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอด้วยหัวใจผิดตรงที่ไว้ใจฉันมองตั วเธอผิดไป อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆก็ลองไปฝึกกันดูนะครับเฮ้